ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมถุนนะครับประจำนะครับวันที่ 16 กันยายนพุทธศักราช 2567 ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยคอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริงไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนเกิดเหตุอะไรยังไงว่ากันไปแต่เราจะใช้วิชาไพ่เทพฮินดูและนะครับไพ่พระพิฆเนศนะครับมาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดี ทำยังไงให้ดียิ่งขึ้นแล้วถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบาครับนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับชาวราศีเมถุนนะฮะก็จะมีดาวประจำตัวนะครับก็คือดาวพระพุธนะครับเราจะเรียกว่าตนุนะฮะ ไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็จะเป็นการบอกเรื่องราวว่าเดือนนี้เราจะเจอเรื่องอะไรนะครับ อีกภพเรือนหนึ่งในราศีกันนะครับเราจะเรียกว่าภพพันธุที่แปลว่าบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์นะครับก็ นะครับชาวราศีเมถุนนะครับดาวพระพุธเนี่ย นะตั้งแต่วันที่ 19นะฮะไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเนี่ยจะเป็นช่วงที่คุณเองเนี่ยก่อร่างสร้างตัวได้ดีนะครับดาวพระพุธเนี่ยโหได้ตำแหน่งโดดเด่นมากนะครับเขาเรียกว่าได้ตำแหน่ง มหาอุดนะครับได้ตำแหน่งเกษตรนะโอ้โหนะอันนี้ก็ถือว่า นะครับให้คุณกับดวงชะตานะ จะทำอะไรยังไงถือว่าเป็นช่วงที่ก่อร่างสร้างตัวได้ดีนะครับ แล้วก็ตนุก็คือตัวเราก็อยู่ในเรือนพันธุก็จะผูกพันนะครับเกี่ยวเรื่องของญาติพี่น้องนะครับแล้วก็ถ้าสัมพันธ์ดีนะครับผูกพันก็ให้คุณนะครับแต่ถ้าเกิดว่าสัมพันธ์ไม่ดี ในพื้นดวงไม่ดีนะครับสัมพันธ์กาลกินีสัมพันธ์ดาวไม่ดีต่างๆเนี่ยก็จะ เรื่องของที่บ้านก็อาจจะทำให้เรายุ่งยุ่งวุ่นปัญหาของคนที่บ้านนะครับอะไรเงี้ยเข้ามาทำให้เราปวดหัวได้เหมือนกันนะหรือของเสียของซ่อมอะไรประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้ยังไง นะครับถ้าดีเนี่ยจะทำยังไงให้ดียิ่งขึ้นก็โอ้ไม่มีปัญหานะครับได้ไพ่หลักทรัพย์นะครับ ไพ่คูบ้านะครับ เป็นไพ่ที่เขาเรียกว่าช่วยหรือ support ไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึง การมีน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับเกี่ยวเรื่องของการช่วยเหลือคนในครอบครัววงศาคณาญาตินะครับปัญหาต่างๆได้รับการ ช่วยเหลือเราจะช่วยเหลือเขาก็ได้หรือเขาจะช่วยเหลือเราก็ได้ นะครับอยู่ที่ว่าใครมีปัญหา ถ้าเรามีปัญหาเขาก็มาช่วยเหลือเรานะถ้าคนอื่นมีปัญหาเราก็ไปช่วยเหลือเขานะครับเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่นะครับเกิดขึ้นจากการกวนเกษียรสมุทรนะครับเขาพระสุเมรุเนี่ยจะล้มนะครับพระนารายณ์ก็เลยแปลงกลายเป็นเต่านะคอยค้ำ นะครับให้ไม่ล้มนะฮะแล้วก็ทำจนจบนะครับพิธีอะไรประมาณนี้ก็เปรียบเสมือนเราเนี่ยแหละ ก็จะมีคนช่วยเหลือนะครับในลักษณะต่างๆทำให้เราเองสามารถผ่านพ้นเรื่องต่างๆไปได้นะครับนะในมุมดีก็สามารถก่อร่างสร้างตัวได้สบายเลยนะครับมีคนคอยช่วยเหลือผลักดันทุกเรื่องนะก็ยินดีด้วยนะครับ อีภพเรื่องโทษทีไพ่พระพิฆเนศนะครับแต่ก็ระมัดระวังในเรื่องของอีโก้นิดนึงนะครับ บางทีเราอาจจะ ช่วยเหลือนะครับอันนี้ให้ระมัดระวังนิดนึง เราไปช่วยแต่เราก็ ตำหนิว่าเขาแรงๆเนาะเพราะว่าแหมไพ่อาทิตย์เนี่ยแค่ดวงเดียวก็ร้อนไม่รู้จะร้อนยังไงแล้วเนาะอันนี้อาทิตย์2ดวงเนาะนะเลข11นะครับมันก็เลยส่งผลให้บางทีถ้าคนไม่เข้าใจหรืออะไรประมาณนี้มันจะมีปัญหานะแต่ถ้าเกิดเขาเข้าใจก็ไม่มีปัญหาเพราะพลังแฝงคือดาวจันทร์นะครับบางทีเขารู้ว่าที่เรา วีนหรือที่เราแสดงออกก็เป็นเพราะว่าเกิดจากความห่วงใยอะไรบางถ้าเกิดเขารู้นะก็ไม่มีปัญหาไง นะแต่ถ้าเกิดเขาไม่รู้เนี่ยมันก็จะมีปัญหายังไงก็เลือกนะครับที่จะดูสถานการณ์ให้ออกดีกว่านะครับเพื่อจะได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดนึงนะ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีสิงห์เนาะ เราจะเรียกว่าภพสหชะนะสหชะเนี่ยแปลว่าสังคมคนสนิทคนใกล้ชิดนะครับพี่น้องท้องเดียวกันไปอยู่ในภพไหนก็ปรากฏว่าอยู่ในราศีกันถึงตัวเราเองนะช่วงนี้สนิทสนม นะกับเพื่อนกับฝูงนะครับกับญาติพี่น้องนะอะไรประมาณนี้ตั้งแต่วันที่17เลยนะ ไปจนถึงสิ้นเดือน นะคำว่าสหชะไปพันธุเนี่ยแปลว่าสนิทสนมนะครับมีกัลยาณมิตรที่ดีนะคอยช่วยเหลือผลักดันให้เรา ผ่านพ้นเรื่องต่างๆไปได้แล้วกันตรงนี้ถือว่าดีนะครับนะถ้าเกิดคนไหนมีเพื่อนดีมีกัลยาณมิตรก็ยิ่งดีเลยนะแต่ถ้าเกิดคนไหนมีเพื่อนไม่ดีหรืออะไรไม่ดีนะครับเราก็จะรู้ว่าเฮ้ยคนนี้ไม่ดีเราก็จะตีตัวออกห่างได้นะครับนะก็เป็นอิทธิพลของดวงดาวนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเสื้อไพ่ แต่ก็ ด้วยความที่ได้ไพ่ถือโกรธเนาะ นะบางครั้ง ก็ต้องรู้จักหลบรู้จักเลี่ยง นะครับบางคนเนี่ยเหตุผลคุยไม่รู้เรื่องก็อย่าไปเสียเวลาคุยเลยนะ เพราะว่าคนเราวุฒิภาวะไม่เหมือนกัน นะครับเราไปคุยกับคนพาลเราไปคุยกับคนที่เขาไม่มีเหตุผลนู่นนี่นั่นก็อย่าไปเสียเวลาก็คล้ายๆกับว่า ภาชนะคว่ำอ่ะนะเอาน้ำเทไปมันก็คว่ำถ้าภาชนะหงายเนี่ยนะยังพอ ตักตวงสิ่งที่เราให้ได้นะครับนะ คือไพ่ใบนี้ก็ต้องบอกว่าเราจะเจอคนไม่มีเหตุผลนะครับแล้วก็เหตุผลข้างๆคูๆเหตุผลคุยแล้วปวดหัวนะปวดหัวเปล่าๆก็ ห่างๆดีกว่า นะเลือกที่จะห่างๆดีกว่ามันไม่มีประโยชน์อ่ะมันทำให้เรา เสื่อม ทำอะไรอ่ะทำให้เราบางครั้งท้อนะครับบางทีเราอยากจะ ไปบอกกับคนที่เขาพร้อมที่จะรับฟังก็พอเจอคนนี้เข้าไปเคสนี้เข้าไปก็เหมาไปหมดเลยว่าทุกคนจะต้องเป็นเหมือนคนนี้ก็เลยกลายเป็นว่ามีปัญหาเลยทีนี้นะก็ คนไหนที่ ไม่ดีเราก็อยู่ห่างๆนะคนดียังมีอีกเยอะนะครับที่พร้อมที่จะรับฟัง ความคิดเห็นเราพร้อมที่จะให้เราไปช่วยเหลือนะครับแต่คนที่เขาไม่ฟังคุณก็อย่าไป เสียเวลา นะครับนะอ่ะ แล้วดูไพ่สิ ก็37เนาะนะครับเพราะไพ่นี้ไพ่รุนแรงนะบางที พูดไปเขาเข้าใจผิดก็มีนะครับนะเราทำอย่างนี้เขากับสื่อสารว่าเราอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นโอ้โหอันตรายนะเพราะคนไหนที่เรามีความรู้สึกว่าไม่โอเคก็อยู่ห่างๆแล้วกันนะครับเพราะมีเกณฑ์ที่จะเข้าใจผิดกันได้ง่ายนะครับหวังดีกลายเป็นประสงค์ร้ายไปเขาคิดอย่างนั้นนะ มันก็เลยกลายว่าเราลำบากนะบางทีเนื้อก็ไม่ได้กินนะครับเอากระดูกมาแขวนคอนี่ก็ไม่ไหวนะครับนะก็ มีเกณฑ์ที่เราเจอคุณไม่มีเหตุผลแบบขีดสุดแล้วกัน นะวิธีแก้ไขก็อยู่ห่างๆกันดีที่สุดแล้วนะครับนะอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระอังคารกันนิดหนึ่งนะฮะดาวพระอังคารเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีพิจิกเนาะเราจะเรียกว่าพวกอริเนาะอริก็แปลว่าอุปสรรคนั่นแหละอุปสรรคต่างๆหนี้สินต่างๆเนาะ แล้วก็อีกภพเรือนหนึ่งนะครับก็มาจากภพดีเรือนดีอันนี้เขาเรียกว่าลาภะดีนะอันนี้ลาภะดีลาภะไปไหนลาภะทับลักก็คือแสดงว่าความโชคดีมาหาคุณแล้ว ถ้าเกิดในพื้นดวงเดิมคุณมีดาวที่ดีตั้งรับคุณก็จะมีความโชคดีแบบปังปุริเยเป็นทักษะที่ดีด้วยยิ่งเจริญก้าวหน้านะจะมีโอกาสเข้ามาต่างๆมีสิ่งโอ้โหดีงามทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็คือชื่นใจแหละ แต่ถ้าเกิดบังเอิญคุณมีดาวอังคารเป็นกาลกินีมันคนละอย่างเลยนะมันกลายว่าอลินะอลิมาทับลักเลยก็คือจะมีแต่ปัญหา เข้ามาในลักษณะต่างๆถ้าเป็นกาลกินีนะ มันก็จะมีปัญหานะดาวอะไรตั้งรับก็จะมีปัญหาดาวนั้นแหละนะก็ต้อง คุมสติให้ดีด้วยนะครับเพราะว่าภพเรือนหนึ่งอีกภพเรือนหนึ่งไม่ดีเนี่ยมันต้องระมัดระวังพอสมควรนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิไพ่จะเสริมเรื่องนี้อย่างไร นะครับก็ เรื่องไหนดีนะครับคุณก็พยายามพัฒนานะอย่าทอดทุระ นะครับ ต้องตั้งใจทำแต่ถ้าเรื่องไหนไม่ดีนะครับก็ ไม่ต้องใส่ใจปล่อยวางบ้างนะครับเหมือนอย่างภาพเนี่ยไพ่ไม่แยแสเนี่ยก็คือ อันไหนที่มันไม่ดีเราก็อย่าไปแคร์มากนะครับแต่อันไหนดีก็ขอให้ตั้งใจแค่นั้นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิไพ่จะเสริมเรื่องนี้อย่างไรนะครับนะอ๋อไพ่48ก็ หลักๆต้องมีวาทศิลป์ในการสื่อสารด้วยนะครับนะไพ่นี้เป็นไพ่ที่ฉลาดพูดแล้วกัน ฉลาดพูดฉลาดเอาตัวรอดแล้วก็ฉลาด เขาเรียกทำยังไงก็แล้วแต่เนาะทำให้เราเองเนี่ยไม่อยู่ในจุดอับหรือจุดลำบากนั่นเองพยายามสื่อสารนะไพ่ใบนี้นะ อ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพฤหัสกันนิดนึงนะดาวพฤหัสท่านเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครอง อีกภพเรือนหนึ่งในราศีมีนเนี่ยเขาเรียกว่าเรือนการงานเนาะนะครับก็ไม่ค่อยดีนะครับการงานตกวินาศก็พยายามอย่าน้อยอกน้อยใจอย่าประชดชีวิต นะครับและพยายามอย่าเปลี่ยนงานนะครับพยายามตั้งใจทำงานนะครับแล้วก็ปัตตานีตกวินาศนะครับคนเข้ามาถ้าเรารู้สึกไม่มั่นใจก็อยู่ห่างๆนะครับนะแล้วก็คนที่มีอยู่แฟนที่มีอยู่ก็พยายามเตือนถ้าเขาจะทำอะไรที่มันผิดกฎหมายหรือจะทำอะไรที่มันสร้างปัญหายุ่งยุ่งวุ่นเข้ามานะคอยเตือนสติกันหน่อยนะครับเพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะ เจอคู่ที่หัวร้อนนะครับเจอคู่ที่ ไม่มีเหตุผลแล้วก็เจอผู้ที่ค่อนข้างที่จะขาดคุณธรรมนะอันนี้ระมัดระวังนิดหนึ่งรวมทั้งงานรวมทั้งอะไรด้วยนะถือว่ามุมอับไม่ค่อยดีนะครับแต่ถ้าเกิดแก้เคล็ดบางคนก็อยู่ห่างๆกันถ้าเกิดคุณอยู่ห่างๆกันได้นะอยู่คนละบ้านอยู่คนละประเทศอยู่คนละจังหวัดอะไรเงี้ยอันนี้ไม่มีปัญหานะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูซิไพ่จะเสริมก็ต้องนิ่งให้เป็นนะอยู่ให้ได้นิ่งให้เป็นเก็บความรู้สึกเก็บอารมณ์แล้วก็นั่งมาพิจารณาว่าปัญหานี้เกิดจากเราหรือเกิดจากคนอื่นถ้าเกิดจากเรา เราก็แก้ไขซะนะครับนะ แต่ถ้าเกิดจากคนอื่นแล้วก็ปล่อยวางอุเบกขาแล้วก็อยู่ห่างๆนะครับนี่คือวิธีแก้ไขนะพระศิวะนั่งสมาธินะครับอ่ะ แล้วก็ได้ไพ่18เนาะเพราะมันมีเกณฑ์ที่คนจะไม่เข้าใจเราเยอะอิจฉาริษยาเราเยอะใส่ลายป้ายสีเราเยอะ นะครับนะ1กับ8เนี่ยก็ต้องบอกเป็นไพ่แห่งความขัดแย้งเลยนะครับเป็นความขัดแย้งแบบขัดแย้งไม่มีเหตุผลด้วย นะครับเรื่องเหตุผลไม่มีเลยนะฮะต้องระมัดระวังนะครับนะก็ส่วนใหญ่จะเจอคนไม่มีเหตุผลนะให้ระมัดระวังไว้หน่อยนะครับ อ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพระอังคารกันโทษทีเรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดนึง นะ ดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศที่แปลว่าความเสียหายนะครับแล้วก็อีกภพเรือนนึงในราศีตุลเนี่ยเราจะเรียกว่าภพปุตตะนะครับเอาละนะครับตั้งแต่วันที่21นะไปจนถึงสิ้นเดือนอันนี้ดีปุตตะเป็นเกษตรนะครับบุตรหลานลูกหลานช่วยงานได้สินค้าผลิตภัณฑ์ดีไอเดียจินตนาการดี นะครับมีความสบายอกสบายใจทำอะไรยังไงก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จมีการริเริ่มการลงทุนเก็งกำไรไม่มีปัญหาครับดี แต่อย่าเป็นกาลกินีถ้าเป็นกาลกินีมันจะมีปัญหาทันทีเพราะคำว่าวินาศจะอยู่ในเรื่องของปุตตะแปลว่าประมาทเลินเล่อคือคะนองนะครับขาดทุนนะครับแล้วก็เวลาเก็งกำไรหรือทำอะไรเนี่ยมันจะคิดผิดพลาดไปหมดเลยถ้าดาวศุกร์เป็นกาลกินีเนาะเพราะภพเรือนหนึ่งแต่อีกภพเรือนนึงไม่ดีต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็พยายามอย่าประมาทเลินเล่อถ้าเป็นกาลกินีนะแต่ถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีและไม่ได้มีดาวอะไรตั้งรับนะครับโอ้โหบอกได้เลยว่าจะเป็นช่วงที่คุณเฉิดฉายมากนะไอเดียจินตนาการโลดแล่นนะครับทำอะไรยังไงก็ ประสบผลสำเร็จได้โดยง่ายนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิไพ่จะเสริมเรื่องนี้ อย่างไร นะครับได้ไพ่ทุรคาการีนะครับอันนี้เป็นไพ่หยิ่งไพ่ถือตัวนะครับแล้วก็เป็นไพ่ที่เข้าถึงยากนะ ก็ต้องบอกว่านะครับบางทีเราไปเจอคนอีโก้เยอะนะครับก็อยู่ห่างๆดีกว่าอย่าไปต่อล้อต่อเถียงเลย มันไม่มีประโยชน์นะครับมันเหมือนกับ mindset มันคนละอย่างกันนะครับพูดไปก็มีปัญหากันเปล่าๆอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆดีกว่า นะครับนะก็ถ้าเป็นลักษณะของบุตรหลานลูกหลานเนี่ยเขาค่อนข้างจะดื้อนะครับแล้วเขาจะมีมุมเป็นของตัวเอง นะเราอาจจะต้องโอ้โหพอลูกหลานมันทิ้งไม่ได้ไงเป็นลูกแท้ๆหลานแท้ๆอย่างเงี้ยมันไม่ได้แต่ถ้าเป็นลูกน้องยังพอไหวอยู่ นะครับก็ต้องอดทนอ่ะต้องอดทนคอยสั่งสอนนะแต่ถ้าจะเป็นลูกน้องเราก็จะเจอลูกน้องที่มันถือดีถือเก่งแบบอารมณ์ประมาณว่าไม่เห็นหัวเราอ่ะประมาณนี้มีเกณฑ์นะให้ระมัดระวังหน่อยถ้าเจออย่างนี้นะครับเราก็ต้อง แก้ไขนะถ้าเกี่ยวเรื่องของการงานก็ต้องแก้ไขด้วยกฎด้วยระเบียบนะครับนะบางทีถ้าเป็นลักษณะของความใจดีกันไปก็ต้องมีระยะห่างอะไรประมาณนี้ นะครับไพ่อะไร2 3เนาะเพราะไพ่2 3เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นไพ่ที่แสดง เปิดเผยนะแสดงอารมณ์ความรู้สึกนะพระจันทร์เนี่ยเป็นดาวความใส่ใจห่วงใยเนาะคิดอะไรก็สื่อสารไปอย่างนั้นดาวอังคารคือดาวกล้า นะรวมกัน2กับ3รวมกันเป็น5พลังแฝงเนี่ยก็คือในเรื่องของคุณธรรมเรื่องของหลักการเรื่องของตรรกะอะไรก็ว่ากันไป นะครับแต่ว่าอย่าไปให้มีในเรื่องของชู้สาวหรืออะไรนะมันจะเสียการปกครอง <laughs> นะเพราะว่า2กับ3รวมกันเป็นคู่ชู้นั่นเองนะครับบางทีมันจะเสียการปกครองนะแต่ถ้าเกิดไม่เกี่ยวเรื่องของชู้สาวไม่เกี่ยวเรื่องอะไรเนี่ยนะครับก็นะครับกล้าที่จะแสดงอารมณ์ความรู้สึกนะครับก็จะทำให้ เราผ่านพ้นเรื่องต่างๆไปได้นะครับนะอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพระเสาร์นะ ดาวพระเสาร์เนี่ยท่านเป็นนะครับดาวเจ้าเรือนเนาะ ในราศีมังกรนะเราจะเรียกว่าภพมรณะเนาะมรณะไปอยู่ไหนก็มรณะไปสู่พระนั่นแหละทำคุณคนไม่ขึ้นระมัดระวังหน่อยนะครับจะช่วยใครหรืออะไรยังไงดูให้ดีนะครับนะการช่วยเหลือคนเป็นสิ่งที่ดีนะแต่ช่วยคนผิดก็ถือว่าไม่ดีทำร้ายตัวเองนะดูให้ดี นะครับมันก็พูดยากแหละนะครับเพราะการที่มันอุปถัมภ์ค้ำจุนหรืออะไรกันเนี่ยนะ ก็ต้องดูให้ดีแล้วกันนะครับว่ามันยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิไพ่จะเสริมเรื่องนี้ยังไง นะครับไพ่ พระศรีวิษณุเพราะเขาคิดว่าเรามีนะ เนี่ยเขาคิดว่าเรามีเขาคิดว่าเรามีความเพียบพร้อมเขาคิดว่าเราช่วยได้นะครับเนี่ยเขาถ้าเขามี mindset อย่างนี้ก็ลำบากเราแล้วล่ะนะฮะ นะครับที่จะต้องสื่อสารให้ชัดเจนนะครับถ้าเต็มใจก็ไม่มีปัญหานะครับการช่วยเหลือคนเป็นสิ่งดีถ้าไม่เต็มใจก็ ต้องสื่อสารให้เป็นนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้ยังไงนะก็นะครับ41นะครับก็นั่นแหละนะครับพูดจริงนะครับพูดความจริง นะคิดอะไรก็พูดอย่างนั้นนั่นแหละนะครับก็จะช่วยได้นะครับไม่ต้องมาอมพนำไม่ต้องมาสร้างภาพไม่ต้องอะไร นะครับถ้าเราสะดวกให้เราก็ให้ถ้าไม่สะดวกให้ก็ไม่ให้นะประมาณนี้เพราะว่าดาวพุธกับดาวอาทิตย์เนี่ยมันเป็นคู่วิชาการนะครับคู่หลักการนะครับ พูดมีหลักการพูดแล้วคนเชื่อถืออะไรประมาณนี้นะครับอ่ะต่อไปนะครับก็ตรงมาตรงไปนั่นแหละนะ พระราหูนะฮะพระราหูก็เป็นดาวดีนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนสุภะ นะครับที่แปลว่าความเจริญก้าวหน้าสุภะไปไหนสุภะไปการงานก็มีคนคอยช่วยเหลือนั่นแหละนะครับมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยผลักดัน มีคนคอย ให้การสนับสนุนนั่นแหละก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของเรานั่นแหละก็โชว์ฝีมือให้เต็มที่ก็จะไม่มีปัญหาอะไร นะครับนะเดี๋ยวเรามาดูซิไพ่จะเสริมเรื่องนี้ยังไง นะก็ เขาไว้วางใจแล้วคุณทำอะไรก็ ทำแบบเต็มที่นะอย่าทำแบบเช้า ชามเย็นชามนะตั้งใจหน่อยนะครับไพ่เป็นนี้เป็นไพ่ต้องใช้เวลานิดนึง นะครับผลเนี่ยมันเป็นระยะยาวทำอะไรยังไงเนี่ยมันต้องจะมารอเอาผลได้เลยมันก็ไม่ใช่นะครับมันต้องใช้เวลาทุกเรื่องทุกเรื่องมันต้องใช้เวลานะอึดอดทนนะครับแล้วก็ทำไปนะเดี๋ยวก็ ประสบผลสำเร็จในอนาคตนั่นเองนะครับนะนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิไพ่เสริม 4 5 โอ้ไม่มีปัญหาเลยนะครับนะเราพยายามนะครับสื่อสารนะครับตรงมาตรงไปทุกสิ่งทุกอย่างหัวหน้าเรียกไปคุยก็สื่อสารตรงมาตรงไปนะครับไม่ต้องเก็บ อมพนำนะครับมีอะไรก็บอกไปเขาจะได้วางแผนนะครับถ้ามันผิดทางหรืออะไรเขาจะได้ช่วย นะครับก็คือถือว่าไพ่นี้เป็นไพ่ที่ดีนะครับสื่อสารแล้วก็มีคนเชื่อสื่อสารแล้วก็มี นะครับคนฟังเลข4เลข5รวมกันเป็น9ถือว่าเป็นเลขที่ดีที่สุดนะก็ เกี่ยวเรื่องของสื่อสารเกี่ยวเรื่องของหลักการในลักษณะต่างๆนะครับนะก็ถือว่าโอเคนะครับเอาละนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมนะฮะหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้ให้คุณนะครับสนับสนุนช่องหอยจานเกตแก้วจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามช่องทาง Super Thanks นะครับหรือจะพร้อมเพย์ก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับผมเกตแก้วฮินดูตลอดสวัสดีครับ